สวัสดีครับผม T S C ต่อโต้งศักดิ์ชายนะครับผมณขณะนี้ผมอยู่ที่พระรามสอง อยู่ตรงจุด กิโลเมตรที่สามสิบห้า ฝั่งขาเข้าไอ้ฝั่งขาออกขออภัยนะครับฝั่งขาออกกรุงเทพนะครับผม นะฮะ ตอนนี้จากท่าจีนมารถค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรนะครับผม รถค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรนะครับ นะฮะส่วนฝั่งคู่ขนานนะครับผมก็วิ่งคล่องตัวนะฮะ วิ่งคล่องตัว จุดจุดนู้นคือจุดที่จะมุ่งหน้าสมุทรสงครามหรือ บ้านแพ้วนั่นเองนะฮะ ก็ ชะลอตัวสลับหยุดนิ่งเล็กน้อยนะครับผม ส่วนฝั่งขาเข้านะฮะ ฝั่งขาเข้าอ่ะให้ดูฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ปากซอยวัดสวนส้มอยู่นี่นะครับผมปากซอยวัดสวนส้มนะครับ ตรงนี้คือจุดช่วงกิโลเมตรที่สามสิบห้า สะพานท่าจีนเนี่ยพอลงมาเนี่ยรถก็ยังเยอะอยู่นะเพราะว่าวันนี้ก็ ต้นเดือนวันวันดีด้วยนะสิ้นเดือน คนก็อาจจะออกไปเที่ยวแล้ววันนี้ก็วันแห่งความหวังนะวันหวยออกด้วยเอาละ ฝั่งขาเข้าเนี่ย วิ่งคล่องตัวจะชะลอตัวช่วงสะพานท่าจีนนะครับผม จะชะลอตัวช่วงสะพานท่าจีน เมื่อกี้ไปขับรถเล่นยูเทิร์นตรงสะพานท่าจีนตรงวัดกลางมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ก็ยังไงเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกๆท่านนะครับผมสถานการณ์พระรามสองวันนี้ นะครับผมใครวิ่งผ่านเส้นนี้ก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะฮะขับรถ มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมโลกนะฮะ เพื่อนร่วมทางรับรองว่าคุณจะเดินทางอย่างมีความสุขนะครับผมเอาล่ะ ที เอส ซี สวัสดีครับ จุดจุดนี้จะไปชะลอตัวตรงก่อนถึง ปากทางแพ้วเนี่ยจะมีการก่อสร้างสะพานนะครับผม ก็จึงทำให้ติด ยาวไปจนถึงวัดเกตุมอ่ะช่วงนี้มันจะไม่มีเลนคู่ขนาน ช่วงจุดจุดนั้นไปนะฮะปากทางแพ้วจะไม่มีเลนคู่ขนานจึงทำให้รถชะลอตัว เหลืออยู่แค่สามเลน อ๋อหลุดจากนี่ไปเลยวัดเกตุมไปก็ คล่องตัวแล้วนะฮะ